มาถึงห้องอัด เอช ดี Studio ครับพี่น้อง ห้องอัดที่ ทุกคนรู้จักกันดีทั่วประเทศไทยนะครับ ผู้ใดก็มาใส่บริการอยู่นี่แหละนะครับ บางคนบอกว่า โอ้ย ไปห้องอัดอาจารย์สำริดพุ่นละมันจัง ได้มาตรฐานครับ นี่อุดรนี่บ่ได้ถือว่าจุดกึ่งกลางเนาะอาจารย์เนาะ บ่ได้ถือ
ก็บ่บ่กึ่งกลาง
แต่ว่าคนกับมาเก่าอยู่ไกลอยู่ไกลมาเก่า
มามาคือเก่าก็อยู่ในเขตเมือง เขตตัวเมือง
เออเออเออจุดได้เขตตัวเมืองอืม
เขตตัวเมือง
ขันแม่นทางฝุ่นสุดฝุ่นก็เป็นหนองคายเนาะมาลองพี่
ครับ
แต่ว่าหันแม่นทางร้อยเอ็ดก็จะมาหอดอยู่มาคือเก่า
กึ่งกลางระหว่างหนองคายกับขอน ขอนแก่น
ขอนแก่น <laughs> มากะ มาพ่อสาวสวยอยู่นี่ครับ อืมมาค่อย ถ้าให้กำลังใจผู้มิก <laughs> น้องต้นหอม <laughs> เพิ่นบ่กล้าง่วงหน้ามาดอกเพิ่นหันตะหลังมาให้
น้องต้นหอมมีผู้มักคือกัน
<laughs> หิวมาคือกัน
สวยหอมก็มี
<laughs> มื้อนี้สิพาแอดดี้เพียงก้อยมาใส่ไก่เพียงไหม เออมาใส่ไก่เพียงไหมเนี่ยให้เพิ่นเปิดหน้าให้เพิ่นเห็นหน้าตานะ ได้แต่มันว่าเพียง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเพียง
เอ่อคนคนดีสี่โมงเย็น
คนดีสี่โมงเย็น
ยามเผาตัวนั้น
<laughs>
หาม
อาเจ๊สายถามเนี่ย
เออ
แต่คือมากๆตอนร่องตาดี
เอา ก็
ยังก็
ยังก็
คือว่ามาลองตอนหน้าตาดีๆมันตอนไหนเลยนี่กูเห็นมันมันจะโดนเหรอ
ๆอืม โอ้ยหน้าตาแล้วเนี่ย โอ้ยตากล้องตาจีกี้
ลองสักที
เอามันอยากอะไร
ปีนี้เขา
นะ
ครู่อยากว่า คือผมมาลองตอนหน้าตาดีๆ
อืม
เป็นอย่างคือต้องมาลองตอนหน้าตาบ่ดี
อืม
แม่นบ่ครู่อยาก
แม่นเยอะ
มันเคยหน้าตาดีอยู่บ่
กูเคยเห็นนะมันอยู่กูโดนแล้ว
อันนี้เขาลองไปแล้ว เพลงอ่า แมว พาเที่ยว แมวพาเที่ยวเออลองไปแล้วแมวพาเที่ยว อืม
โอเคเด็กอีกเยอะ
เออ
ไม่แล้วหรอก
<laughs> ท่านนี้แล้ว
สี่ปี
ลอง ลองไป
ถ้าฟังเอารถซ้ำผู้แทน
เออซามูเทียน
สี่ปีปีละท่อน
วิลาทอน
คันสิไปสโลอีกก็สิหกปีคนนี้
กะมื้อนี้ก็บ่ทันได้แต่งให้ดอกเพลงกะคือว่ามาเบิ่งห้องอัดซื่อๆเพิ่นบ่เคยเห็นห้องอัดอยู่นี่
ครับ
เออบ่ทันได้เห็นห้องอัด เอช ดี Studio นะครับอืมบ่ทันได้เห็น อันนี้ก็คืออ่าทางนี้จะเป็นห้องรองกับพี่น้องครับ
บ่เคยเห็นนี่ดีวะนี่
มันบ่เคยเห็นเด้มันบ่เคยเห็นห้องอัดจักเที่ยเด้
ฮะ คือว่ามีเมียอยู่ซอยนี้สิ
<laughs> เออ
เป็นไปตายอยู่
ละ แอดดี้มึงทำท่ามาใส่หูฟังมึงมึงมึงสิคือว่าล่ะ เออทำท่าใส่หูฟังมึง อืม นี่นี่เราทำท่าใส่หูฟัง พี่น้องครับเพิ่นบ่เคยเห็นห้องอัดก็สิพาเพิ่นมาอัดบางคนบางคือบ่อัดเพลงให้เพิ่นแหน่ มันมันมาบ่อัดให้นะครับเวลามันเอาแท้ๆมันร้องบ่ได้เทีย
ลมช่วยกระซิบบอก พาลือไทย มันลุยไหม มันเอาอยู่ไหม
เอาเอา โอ้กูไหลเอาแต่เพลงมึงร้องแต่เพลงมึง
ฉุบ คืออายเจ็บ
<laughs> เอียงวะ
ฉุบ อายเป็นเชื้อของหมอ
เออ
สรุป
กูมาตาคิดถึงพี่หน่อยนะคิดถึง
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาชี
เออ
เอาละ
เอาละ
ไปหายใจบ่
เอาท่ามาแม่อยากทำหยัง
อ๋อเป็นไหนไม่อยู่นี่
มาอยู่นี่วะ ก็อยู่สบายดี <laughs> เนาะ
สบายดี
อ่ะ
อืม ไม่อยู่นี่ มักบาวไทยไป
มักแล้วเนาะ
มักบาวไทยมาไป
ก็มักบ่าวไทยมาจังมาอยู่นี่
อืมไอ้นี่มีคิดปะเนาะ
ฮะ <laughs> มีผู้ว่างอยู่บ่เนาะ
เป็นมาเงียบๆไอ้ฟาดเรียบนะจ๊ะเด้อ ไปไหนกันนะ ได้เลขตัวไหน
ฮะ
ได้เลขตัว
เนี่ยยัง
ได้เลขเรื่องหวยตัวไหน
โอ้ยเราบ่เคยลินเลขมาสิฮู้
อืม
เออเรามีตัวดีแต่ว่าเราบ่บอก เลยสิส่งให้ <laughs> เรามีตัวดีได้
อืม
ถามมึงตัวว่าหน้าตาจังอายตาสนใจแน่บ่
เออ
อืม
ไม่ไปที่ชิมเนี่ยละล่ะ มาตัดที่ไอ้ชิมมันบ่
โอ้ก็คิดแล้วเนาะคนรอปานนี้เนาะ
<laughs>
ตัวรถเนี่ยไอ้ไปอยู่ดมเนี่ยตายแล้ว
อืม แม่ไปหาน้องไหม
จักหน่อยมาได้เฮ็ดจังไดล่ะ
เนี่ยตายแล้ว
โอ้ อย่าเอาแห้งไล่ค่ะมาตาย
เนี่ยมันตายหรอกเป็นมากกูแหละที่ตายนะ
เมียบ่ตายง่าย
มือ มือนี้ตั้งใจมาเล่นน้ำนองสุกโดยตรง
เนี่ยนะ
อืมตั้งใจมาเล่นน้ำนองสุกโดยตรง
อืม
อ่านี่ถามเขาไปแล้วว่าเขาอยู่บ้านใดอยู่แขวงใดถามน้องเขาเบิ้ง
เออแยก
ฮู้จักบ่
แยกกันเลย
อยู่แข้งหัวพัน
ฮะ
แข้งหัวพัน
มาพัน
มักบ่สาวหัวพัน
มันพันมันพันหัวมันพันกันบ่อยู่ที่ไหน
บ่บ่ได้พันหัวพันอิหยังหรอก
เป็นอำเภอเป็นเขต
เป็น